โอเคซีสำหรับเกมที่คุณกำลังรับชมหรือเกมที่ผมกำลัง cast อยู่นั่นคือ Special Force นั่นเองครับ ปั๊บ หรือเกม SF นะครับผม ซึ่งเป็นของไทยนั่นเอง เราก็ จะมาเล่นกันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทดสอบความกรอบนะครับผม โอเค เบาเสียงแป๊บ โอเคนะครับผม ก็นะครับผม เดี๋ยวไปดูปืนก่อน เงินก็ไม่มากนะครับผม ประมาณสัก 18,000 บาทนะครับผม กว่าบาทนะครับผม เข้าได้ไหมเนี่ย โอเคครับ เข้าได้ครับผม เราก็มาลองเล่นกันเลยครับผม ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นสิ เขาเป็นคนอ้าว ไม่ทันแล้ว เขาเป็นคนเชิญเรานะ โอเค มาเล่นเลย เล่นเลย เล่นเลย เร็วๆ ใจร้อนนะเนี่ย ใจร้อน รอเล่นนะครับผม โอเค ถ้าถือนี่สุโคยเยี่ยมเลย โอเค แยกทางไป โอ้ โอเคครับผม ขอตั้งตัวก่อน ตั้งตัวนี่ไม่ใช่ว่าตั้งตัวแบบนั้นนะครับ คือนั่งครับ คือตั้งตัว โอเค โอเค อ้าว หมดเลยเหรอ เล่นหมดเลยเหรอ อู้ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ 3 2 1นี่ไง ข้างหลังเหรอ ข้างหลังเหรอ ไหน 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 เมื่อกี้ใครข้างหลัง ทำผมเลือดเหลือ70เลย โอ้ เพื่อ โยนทำเพื่อ โอเคครับ เราเล่นกันมาสักพักหนึ่งนะครับผม ก็ยังได้2เหมือนเดิมนะครับผม งานนี้ถ้าจะแพ้ครับ พยายามเกาะติดเพื่อนไว้นะครับผม เพื่อนจะเป็นอะไรที่ตายก่อนเราตลอดนะครับผม ก็พยายามติดกับเพื่อนไว้นะครับ ถ้าเล่นเกมแบบนี้ผมจะติดกับเพื่อน สวัสดี อุ้ย หนีไปไหน อะไร เจอผมคนเดียวแล้วทำเป็นหนี โอ้ย แล้วจะหนีทำไมวะ โห ไม่ได้ดั่งใจเลยอะ มา ทำไมมันเล็ง headshot วะ เดี๋ยวรอยศเพชรก่อน เดี๋ยวรอยศเพชรก่อน กูเอา M200 มาไล่ยิงเลย เดี๋ยว อุ้ย โอ้ ไม่ไหว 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 ไม่ถนัดด่านนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว พักเล่นไปแค่แป๊บเดียวเอง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทางนี้ นี่เนี่ย ซ้ำศพ สม โอ้ โอ้ อ้าวตายเลย กำมาเลยเหรอปะโถ คุยด้วยลูกตะกั่ว อ้อ เดี๋ยวเรารอซื้อลูกซองแรงๆนะครับผม ถ้าได้ยศเพชรนะ แต่คงจะอีกนาน นี่นะ อย่างน้อยก็ฆ่ามันได้ครับผม เฮ้ย คำหยาบ คำหยาบ ไม่เอา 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 แพ้แล้วพานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิสัยไม่ดี ยิงไม่ทัน มันกะจะแพ้แล้วพานนี่นะ ชืบ โยนใส่พวกตัวเอง <laughs> โอ้ ขอโทษเกากระโทษ <laughs> โยนใส่พวกตัวเอง โอ้ย ขำจริงอะไรจริง เราหา แมตช์หนุกๆดีกว่า โอเค ด่านนี้มาลองดูกัน ถ้าจะถนัดนะครับผม คนไทย รู้แล้ว โอเคครับผม เริ่มละ เริ่มเข้าท่าละ แต่ไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันได้คะแนนเยอะกว่านะครับผม โอ้ย สูงมากไป ดี Headshot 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 โอ้โอ้โอ้ เออ อ๋อ ฝั่งมันได้คะแนนเยอะกว่านะผม ทำไมฝั่งผมมีเยอะแล้วทำไมฝั่งผมได้คะแนนน้อยอะ เกี่ยวกันปะเกี่ยวกันปะ เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันไหม มันเกี่ยวกันไหมฮะ มันน่าจะเข้าท่านะที่จริง มันน่าจะเข้าท่า แล้ว ฝั่งผมมีคนเยอะกว่า ทำไม โอ้ย นี่ก็ยิงไม่หยุดเลย พักหน่อยก็ได้ ค่อยๆคุย ค่อยๆจากัน ได้ยินไหม ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน วันหลังก็หัดคุยกันดีๆ อย่าคุยกันด้วยลูกตะกัว นิสัยไม่ดี ชอบเจรจากันด้วยลูกตะกั่ว ไม่เข้าใจเลย นี่คือตอนผมเกือบโกรธนะผม อันนี้ยังไม่โกรธ อันนี้ยังไม่โกรธ มันเป็นแค่เกมครับผม เราไม่จำเป็นต้องจริงจัง ไม่จำเป็นต้องจริงจังอะไรมาก เอาให้เล่นแล้วมี อะไรพอมีความเข้าใจครับผม เข้าใจว่าตรงนู้น ตรงนี้ควรจะเล่นยังไง ตรงนู้นควรจะเล่นยังไง ไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะเล่นแบบ <coughs> เฮ้ยเอาชนะให้ได้มึงยิงกูทำไมอย่างเงี้ย ครับผม ถ้าไปดูในช่องไหนนะครับผม ในช่องไหนใน การแคสเกม ในแบบแคสเกมนะผม อย่าดู ไม่ใช่ อย่าดูแล้วอย่าเก็บไป คิด โอเค ดูแล้วอย่าเก็บไปคิดแล้วอย่าเอาไปทำตามนะครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นไอดอลคุณขนาดไหนนะครับผม ครับผม อย่าแพ้แล้วผ่านด้วยนะครับผม หัดมีน้ำใจนักกีฬากันนะครับผม ก็ โอเค พอคุยกันได้อยู่ เราต้องคุยกันดีๆครับ ถ้าใครถือปืนลูกซองก็บอกเขานะครับ อย่าคุยกันด้วยลูกตะกั่วครับผม อะไร นะครับผม ตึง ตึง เจ้า เจ้าเอ๋ เจ้า โอ้ย โดนลุม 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 โชคร้ายจุง โดนลุม อี อี นะครับผม ก็นะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ที่ผมได้มาเล่นให้ดู โอเค เดี๋ยวดูก่อน ถ้าคลิปมันลงได้ เดี๋ยวผมก็จะเอาลง YouTube เพราะมันเป็นคลิปที่ผมเล่นกากที่สุด อุ๊ย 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 โอ้โห ปืนลั่นเลย ปืนลั่นเลย ปืนลั่นกันเลยทีเดียวเชียว ไปต่อ ใครบอกให้เล่นอย่างนี้ เย้ชนะนะครับผม โอ้โห ตั้ง 443 เงินเท่าไหร่เงิน FP 530 ไหนขึ้นเป็น 19,000 ยัง ขาดการติดต่อ19,000แล้วโอเค ก็ขาดการติดต่อก็จบคลิปเลยเนาะโอเคเราเล่นกันมากี่นาทีนะ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับใครชอบกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรานะครับผมชาวเกมเมอร์ทั้งหลายครับผม ก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามตามช่องเด่นหรือไม่ก็ช่องที่ผมตั้งค่าไว้ข้างๆนะครับผม โอเคก็นะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิป Minecraft คลิปยิงปืนอะไรก็ตามนะครับผมก็ นะครับผม ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับผมที่ได้ดูคลิปของพวกเราชาวเกมเมอร์นะครับผมบ๊ายบายครับผม